ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กฐิน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วัดทางเรืออ่างทอง พระอาจารย์อนุวัฒน์อนิชิโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
พระเกจิอาจารย์ชื่อดังเจ้าวาดวัดทางเรือนะครับ จัดงาน
อะระหะโต
ในวันพรุ่งนี้นะครับนะวันนี้ก็มีพิธีสงฆ์
สัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคพันเต
มี
สังโฆ
ลูกศิษย์ลูกหามาร่วม
ปฏิชานาโต
งาน ในวันนี้นะครับ
มะยังพันเต
วันนี้ก็มีเสกวัตถุมงคลด้วยนะครับ
อิมัง วัฏถัง
ก็
สะปะริวาลัง
พญาชิงชัยนำมาร่วมพิธีเสกด้วยนะครับ
พุทธัสสะ
แล้วก็มี
โภชนะทายะ
พระสมเด็จ
สังฆัสสะ
แหวกม่านของพระอาจารย์อนุวัฒน์นะ
นิยาเทมะ
ก็จะเปิดให้บูชาเลยนะครับสมเด็จแหวกม่านนะครับใครที่สนใจก็สามารถจะมาบูชากันได้เลย
สาธุโนพันเต อะยัง อิมินา วัฏเทนะ พุทธัสสะ ปูชา อัมหากันเจวะ มาตาปิโต อาทีนันจา ปิยชนานัง ทีกรตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตโต ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญพุทธเจ้า ด้วยผ้าผืนนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไป เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วยโอทานัง ปรมัตถานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานัง สุขังโห ตุ
สาธุ
อันในช่วงนี้ก็เชิญทุกท่านเข้ามาประเคนผ้าห่มหลวงพ่อดำและก็ประเคนจตุปัจจัยเชิญเลยครับทุกท่านเลยมาช่วยกันมาช่วยกัน ถอยหลังกลับนั่งที่เดิมครับ เอ๊ะมีเตากรวดน้ำแล้วยัง มีไหมผู้ใหญ่
ใครกรวดน้ำแล้วก่อนนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเวปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา